สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยมาตามคำขอเด้อค่ะเด้อขอรัฐบาลไทยรอคอยหลายท่านท่านผู้ชม ขอเขามาหลายท่านนำเนาะค่ะเนาะมาครบบนล่างเด้อค่ะเด้อรัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางเนาะค่ะเนาะอ่าฝากก่อนเด้อค่ะเด้อสำหรับท่านใดบ่ท่านเข้ากลุ่มท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่บ่ท่านเข้ากลุ่มไลน์ฟรีทักไลน์มาเด้อค่ะเด้อเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทัก ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า นะคะ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยจะปักลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอท่านผู้ชม หากพ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่บ่ท่านเข้ากลุ่มไลน์ฟรีทักไลน์ ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า นะคะบ่มีเอ็ดนำหนาเด้อท่านผู้ชม เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า นะคะ ใส่เอ็ดนำหนาบ่มีเด้อค่ะเด้อเอาบัดที่นี่ก่อนจะไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งหวยซองกันก่อนท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาหวยซองไม่เข้าสักซองเด้อค่ะเด้อสำหรับหวยซอง หากท่านใดที่จะตามต่อหวยซองก็สิตามให้เนาะค่ะเนาะหากท่านใดที่อยากได้แนวทางหวยซองเข้ากลุ่มนะคะเด้อเข้ากลุ่มรายปีไม่มีค่าใช้จ่าย หลังหวยออกจังว่ากันท่านผู้ชมก็มีหลายท่านยังอยากจะได้หวยซองคือเก่าเนาะค่ะเนาะหวยซองงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมเก้าสามเลขออกเก้าสี่เอ้ามีท่านใดโชคหมานกันบ่ท่านผู้ชมสำหรับรัฐบาลไทยแอดมินหนูน้อยบ่ถือหวยซองเด้อค่ะเด้อแต่ว่าถืออ่าเลขเก้าสี่เด้อท่านผู้ชมถือเลขเก้าสี่แอดมินหนูน้อยบอกว่าแอดมินมักเก่าไหมท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยซื้อเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าแปดเด้อท่านผู้ชมเน้นนักกับแมนเก้าสองท่านผู้ชมกระโดดใส่เก้าสองบักยางคักบักยางหลายท่านผู้ชมเก้าสองบ่มาไปได้โตกันเก้าสี่กันไว้เก้าสี่แอดมินหน่อยกันไว้เด้อท่านผู้ชมได้เก้าสี่ห้าสิบบาทบัดที่นี่ขาดทุนเด้อท่านผู้ชมแอดมินหน่อยซื้อหลายซื้อเก้าสองนั่นโตละห้าร้อยโตละสามร้อยเก้าสามโตละร้อย เก้าแปดตัวละสองร้อย เก้าแปดหกแปด บัดที่นี่เก้าสี่ตัวละห้าสิบบาทท่านผู้ชม แล้วก็มีหลายตัวเลขนำได้ท่านผู้ชมแอดมินหน่อยก็ซื้อวานแหคือกัน ถือเก้าสี่ข้างล่างห้าสิบบาท ขาดทุนสองร้อยเด้อท่านผู้ชม แอดมินหนูหน่อย ซื้อหวยซองหลายท่านผู้ชม ขาดทุนเด้อค่ะเด้อไล่ไปไล่มาแล้วขาดทุนเด้อท่านผู้ชม ขาดทุนไปสองร้อยกว่าบาท รัฐบาลไทย เอ้า จังใดหนูหน่อยกะสู่ตัวคือเก่าท่านผู้ชม หากท่านใดที่จะสู่น้ำกันกะมาเด้อค่ะเด้อเข้ากลุ่มรายปีไม่มีค่าใช้จ่าย เอามาคือเก่านั่นละท่านผู้ชมหวยซอง บัดที่นี่หวยซองมันก็มีหลายซองเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดกันมาหลายซองเลียนแบบกันได้ท่านผู้ชมสายด่วนวันหวยออกสี่หางนี่กับบ่เข่าเด้อค่ะเด้อบ่เข่าท่านผู้ชม บ่เข่ามาสองงวดละท่านผู้ชมสองสามงวดแล้วเนาะค่ะเนาะ อาจารย์ต้อยบ่เข่าเด้อค่ะเด้อ เลขล็อกรัฐบาลไทยหวยซ่องซ่องในซ่องละหมื่นเพิ่นเด้ท่านผู้ชม ซ่องละหมื่นเพิ่นเด้ท่านผู้ชม อ่าเข้าเจ้าซื้อมา แอดมินหน่อยก็ได้ออกเงินซอยเพิ่นอยู่ท่านผู้ชมแต่ว่าบ่ถึงหมื่น งวดบ่นึงหันที่ผ่านมาเพิ่นเอานำแอดมินหน่อยพันหนึ่งท่านผู้ชมเพราะว่าออกหลายคนเด้ท่านผู้ชม อ่าเจ้าของเลขเพิ่น เอามาเพิ่นออก ห้าพันคนละห้าพันท่านผู้ชมมีสองคนบัดที่นี่เพิ่นเอา มาปั่นแอดมินหน่อยนำ เพิ่นให้แอดมินหน่อยออกพันหนึ่ง เพราะว่าเขาขอ อ่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันได้ท่านผู้ชม หน่อยก็เลยได้ออกซอยเพิ่น ได้มือหวยออกท่านผู้ชมซ่องนี่ เขาให้มาแปดเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์เก้าเลข ตีลังกากลับหัวไหมท่านผู้ชม หนูหน่อยนำมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้อง เลขบ่มาเลยท่านผู้ชมแอดมินหนูหน่อยไปอัดแปดหนึ่งหนึ่งแปดกระโดดซักไส้คือกันได้ท่านผู้ชม บ่มีบุญบ่มีวาสนาบ่ หนึ่งแปดแปดหนึ่งแอดมินหน่อยซื้อตัวละสามร้อย เพราะว่าซื้อเก้าสองไว้หนักแล้วเด้ท่านผู้ชม เอ้างวดหน้าซ่องนี่ก็สิได้คือเก่าเด้อค่ะเด้อซ่องนี่เพราะว่างวดที่ผ่านมา มันบ่เข้างวดนี้เพิ่น น่าจะให้ฟรีอยู่ดอกท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมมาที่นี่สำหรับคลิปนี้ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมแอดมินหน่อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ หนูหน่อยนำแน่เด้อค่ะเด้อมักชอบกดติดตามบ่มักผ่านเด้อท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำ แน่เด้อค่ะเด้อ ตามคำขอท่านผู้ชมตามคำขอ มาครบบนล่าง เข้าดีเนาะค่ะเนาะมาครบบนล่างนี่ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ มาครบบนล่าง อย่าเผลออย่าผลาดงวดนี้ก็ได้สิบหางคือเก่าท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยก็จะมีเลขเด่น รัฐบาลไทยมาฝากมาตอน พ่อพ่อแม่แม่นำเด้อค่ะเด้อรัฐบาลไทยสูตรนี้มีพ่อ เอฟ ซี ส่งให้เด้อค่ะเด้อพ่อ เอฟ ซี ส่งให้แอดมินหนูน้อย ตั้งแต่งวดที่แล้วละล่ะท่านผู้ชม แต่ว่าแอดมินหนูน้อยบ่ได้นำมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะคะเนาะ เอางวดนี้แอดมินหนูน้อยก็จะนำมาฝากมาตอนเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งกันเลยนะคะเนาะสูตรมาครบล่าง งวดที่ผ่านมาเข่าอีกละท่านผู้ชม อ่าเข้าไปที่สี่เก้าเด้อค่ะเด้อ เข้าไปที่สี่เก้า คลิปหน้ากะสิลงยี่สิบแปด คู่เต็มบนล่างเด้อท่านผู้ชมรัฐบาลไทยแอดมินหนูน้อย ค่อยๆเบิ่งไปท่านผู้ชมค่อยๆเบิ่งไปเก็บเกี่ยวข้อมูลส่งการบ้านคุณพ่อคุณแม่เหตุการณ์บ้านดีๆเด้อค่ะเด้อสำหรับรัฐบาลไทย เอาท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเข้าไปที่สี่เก้าตกกลับนะคะเนาะเลขออกเก้าสี่ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ งวดนี้มาครบบนล่างได้เด่นสี่ห้า สามแปดศูนย์เด้อค่ะเด้อได้เด่นสี่ห้าสามแปดศูนย์ สิบหางเหมือนเดิมนะคะสี่ห้าสี่สามสี่แปดสี่ศูนย์ห้าสามห้าแปดห้าศูนย์ สามแปดสามศูนย์และแปดศูนย์นะคะ คุณพ่อคุณแม่เอาไปตัดเอาเด้อค่ะเด้อไปดึงเอาตัดเอาท่านผู้ชม งวดนี้สิข่าวบอท่านผู้ชมสำหรับสูตรมาครบบนล่างนี่ งวดหลุดกะมีเด้อท่านผู้ชม งวดที่ที่แอดมินว่างมานี่มันหลุดงวดแรกเนาะค่ะเนาะงวดแรกหลุดต่อมาต่อมาก็เข้าตลอดเด้อท่านผู้ชมแต่ว่าว่างงวดแรกนั้นหลุดท่านผู้ชม รู้สึกว่าหลุดจากงวดท่านผู้ชมงวดหรือสองงวด หลังจากนั้นเข้าตลอดเด้อท่านผู้ชมไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะบางงวดที่มาหาโตจังสีท่านผู้ชมบางงวดมาหาโตแบบนี้ งวดใดที่มาหาโตเขาสามโตบนดีเด้อค่ะเด้อ งวดใดที่มาหาโต เขาสามโตบนดีเด้อท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อต่อมาก็จะเป็น เลขเด่นเนาะค่ะเนาะเลขเด่นรัฐบาลไทยท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ถามหา เลขเด่นนี่ท่านผู้ชมสถิติเลขเด่นแอดมินหนูน้อย เด่นติดบนล่าง งวดนี้ได้สองตัวดิท่านผู้ชม งวดนี้ได้เด่นสองตัวเด่นติดบนล่างก็คือสองกับหก พอมี เอฟ ซี ก็ถามหาคือกันท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเข้าไปที่เด่นสี่ ได้เด่นเจ็ดสี่สามห้า เลขออกหกศูนย์หกกับเก้าสี่เข้าไปที่เด่นสี่ข้างล่างเด้อท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวมาเบิ่งตัวใหญ่ๆท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา เข้าไปที่เด่นสี่ ข้างล่างออกเก้าสี่เนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งตัวใหญ่ๆเด้อค่ะเด้อ บ่มีชนกันเด้อท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาชนกันบ่ งวดที่ผ่านมายังชนกันเนาะค่ะเนาะ สองสูตรนี่ เลขเด่นยังชนกัน งวดนี้บ่ชนกันเด้อท่านผู้ชม เลขเด่นติดบนล่าง งวดนี้ได้เด่นสองกับหกนะคะ บ่มีชนกันเลยท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมายังชนกันอยู่เนาะค่ะเนาะ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอท่านผู้ชม บัดที่นี่ ต่อมาแอดมินหน่อยสิเอาเลขเด่นติดบนล่าง อมตะ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ใช้ได้ทุกงวดท่านผู้ชม เด่นอมตะห้าตัวนี่ใช้ได้ทุกงวดเด้อค่ะเด้อ พอ เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้แอดมินหน่อยท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ ได้เลขเด่น ที่ว่าแม่นๆท่านผู้ชม ที่ว่าแม่นๆ เด่นตัวเดียวมาจับใส่เลยท่านผู้ชม หนึ่งสามสี่ห้านี่ใช้ได้ทุกงวดนะคะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ เพราะว่ามันใส่ได้ทุกงวดได้ท่านผู้ชมใช้ได้ตลอดปีตลอดชาติจนตายท่านผู้ชมหนึ่งสามสี่ห้าหกบางงวดกอดคอกันมานะคะ แอดมินหน่อยกะไปนับเบิงไล่เบิงสถิติย้อนหลังไหมท่านผู้ชม เขาดีดีท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเนาะอย่างเช่น มีสี่ก็สี่เก้ามีหกก็หกศูนย์เด้ท่านผู้ชม ไปไล่เบิงเด้อค่ะเด้อเด่นห้าตัวอมตะ ใช้ได้ตลอดปีตลอดชาติคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อเป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะคะพอ เอฟ ซี เพิ่นโทรมาบอกท่านผู้ชมพอ เอฟ ซี ทางอุบลบ่หท่านผู้ชมหน่อยก็เจอบ่ได้ เอาบัดที่นี่ถ่ายคลิปเช่นเคย แอดมินหนูน้อยฝากร้านแน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่แอดมินหนูน้อยฝากอุดหนุนสินค้าทางร้านนำแน่เด้อค่ะเด้อสบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะแพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทมีสามสีนะคะจะมีชมพูสีขาวแล้วก็สีเหลืองนะคะ ล้างหน้าถูตัวได้นะคะสำหรับสบู่ ต่อมาก็จะเป็นกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ จะมีโมโนบำรุงสายตาขาวชะงุ้มแก้ปวดเมื่อยนะคะ แล้วก็ยาสีฟันสมุนไพรนะคะ ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากเด้อค่ะเด้อ อย่างเช่นปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะ ฝากแน่เด้อค่ะเด้อฝากคุณพ่อคุณแม่ อุดหนุนสบู่กาแฟยาสีฟันน้ำแน่เนาะค่ะเนาะ เอาหากท่านใดที่สนใจ โทรสั่งซื้อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สอง สาม ห้า แปด หนึ่ง นะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูหน่อยกะมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชม แอดมินหนูหน่อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อขอให้โชคให้มานทุกทุกท่านพอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ